Petanque Sports สวัสดีค่ะ ช่องของเราแอดมินเป็นลุงกับป้าคนธรรมดาธรรมดาค่ะ ที่ชอบและมีความสุขกับกีฬาเปตองมายาวนานนะคะ เราอยากแบ่งปันแมตช์การแข่งขันที่เราได้ชม แบ่งปันความรู้กติกาเปตอง และสิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อวงการเปตอง และทำอย่างเต็มศักยภาพเท่าที่เรามีนะคะ ผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วย ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะท่านผู้ชม ใกล้แมตช์การแข่งขันที่เป็นทางการมาทุกทีแล้วค่ะ หลังจากที่เว้นช่วงไปนาน เช่นรายการกีฬานักเรียนนักศึกษานะคะ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติค่ะ แมตช์เหล่านี้สร้างความภาคภูมิใจให้นักกีฬาและผู้ฝึกสอนเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่านักกีฬาเล่นในนามจังหวัดค่ะ เป็นตัวแทนจังหวัดนะคะ แมตช์ที่เป็นทางการกติกาต้องเป๊ะค่ะ ไม่เหมือนกีฬาโอเพ่นทั่วๆไปนะคะ คลิปนี้ Petanque Sports จะทบทวนกติกาข้อที่ 6 นะคะ เรื่องข้อบังคับในเรื่องวงกลมค่ะ จะไม่พูดละเอียดทั้งหมดนะคะ เอาเฉพาะที่เห็นว่าจำเป็นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนเล่นนะคะ ผู้เล่นจะต้องเสี่ยงทายโยนเหรียญค่ะ เพื่อตัดสินว่าใครทีมใดจะเป็นฝ่ายเริ่มโยนลูกเป้านะคะ ผู้ชนะการเสี่ยงทายก็จะเป็นผู้เลือกจุดเล่นนะคะ เริ่มเล่นและวาดหรือวางวงกลมลงบนพื้นนะคะ วงกลมที่วาดขึ้นมานี้ วัดแล้วจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า 35 เซนติเมตรนะคะ หรือไม่มากกว่า 50 เซนติเมตร มีขนาดพอที่เท้าของผู้เล่นแต่ละคนสามารถเข้าไปยืนได้เต็มภายในวงกลมนะคะ ในกรณีที่ใช้วงกลมสำเร็จรูปเป็นอุปกรณ์ในการแข่งขัน วงกลมนี้จะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนติเมตร โดยวัดที่เส้นขอบในของวงกลมค่ะ วงกลมจะต้องถูกกำหนดก่อนโยนลูกเป้านะคะ วงกลมจะต้องถูกวาดหรือวางห่างจากสิ่งกีดขวางใดๆมากกว่า 1 เมตร และห่างจากวงกลมยืนอื่นๆที่แข่งขันอย่างน้อย 2 เมตร ทีมที่ชนะการเสี่ยงนะคะ จะมีสิทธิ์ในการโยนลูกเป้าที่ถูกกติกาครั้งแรก ถ้าลูกเป้าโยนไม่ถูกกติกา ฝ่ายตรงข้ามจะนำไปวางในตำแหน่งที่ถูกกติกาค่ะ พื้นที่ภายในวงกลมอาจสามารถถูกปรับให้เรียบระหว่างการเล่นในเที่ยวนั้นได้ แต่จะต้องถูกกลบกลับให้ดีดังเดิม เมื่อการเล่นเที่ยวนั้นจบลง เมื่อเข้าวงนะคะ เท้าทั้งสองข้างของผู้เล่นที่จะโยนลูกต้องอยู่ในวงกลม ห้ามสัมผัสเหยียบเส้นรอบวง และเท้าของผู้ที่โยนลูกจะต้องไม่ออกนอกวงกลม หรือยกขึ้นจากพื้นก่อนที่ลูกเปตองที่โยนไปจะตกสัมผัสพื้นสนาม และห้ามอวัยวะส่วนอื่นใดของร่างกาย ผู้โยนลูกแตะถูกพื้นที่นอกวงกลม ผู้เล่นที่เป็นผู้โยนลูกเป้าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้โยนลูกเปตองลูกแรกเสมอไปนะคะ ถ้าผู้เล่นหยิบวงกลมขึ้นขณะที่ลูกเปตองยังอยู่ในการเล่น คือเล่นไม่จบนะคะ วงกลมจะถูกวางกลับไป เฉพาะคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามอนุญาตให้เล่นลูกเปตองเหล่านั้นนะคะ
ค่ะที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงบางส่วนของกติกาเปตองในข้อที่ 6 นะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจศึกษาเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ petanquesportsblogspot.com นะคะ ซึ่งเป็นกติกาทั้งหมด 41 ข้อค่ะ จะลงไว้ใน Blogspot นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักกีฬาและผู้ที่สนใจจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ